ฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะ ลูกค้าวันนี้อากาศแบบว่า เย็นๆครึ้มๆแบบดีมากๆนะคะ ไม่ร้อนเลยนะคะ ลูกค้า มานิชาจะมานำเสนอพื้นไม้ตะแบกนะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ สวยมากๆเลยแล้วก็ยาวอยู่ที่7เมตรกันเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็6เมตร6เมตร50นะคะ แล้วก็5เมตรนะคะ ลูกค้าแล้วก็5ศอก6ศอกมีอยู่นิดหน่อยนะคะ ลูกค้าน่าจะเป็นไม้ ก้านเหลือง นิดหน่อยนะคะ ลูกค้านอกนั้นจะเป็นตะแบกทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกค้า ชุดนี้จะมีอยู่ทั้งหมด37แผ่นนะคะ ลูกค้า มีอยู่ 3.2 ยกนะคะ ชุดนี้สำหรับไม้ตะแบกชุดนี้เราจะ ปูพื้นที่ได้อยู่ที่51ตารางเมตรนะคะ นี่นะคะจะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ความหนาก็จะอยู่ประมาณ3เซนครึ่งนะคะ แล้วก็ นิ้วหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้านะ ส่วนมากก็จะเป็น3เซนครึ่งนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ3เซนอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะความหนาจะค่ากันนะคะ สำหรับหลังนี้ก็คือบ้านหลังเดียวกันเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับตรงนี้นะคะ เป็นบ้านหลังเดียวกันเลย ไม้ตะแบกนะคะ เรามาจัดโปรกันเลยนะคะสำหรับไม้ตะแบกนะคะ ลูกค้านะ
อย่าเวลาอย่างเงี้ยไม่ต้อง
ปกติเราจะขายอยู่ที่ยกละ 12,000 นะคะสำหรับตะแบกนะคะ 12,000 เหมือนไม้ตะค้ำนี่เลยนะคะ ลูกค้านะเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เรามาจัดโปรกันนะคะ ลูกค้ามาจัดโปร กันแบบขายง่ายๆ ขายไวๆนะคะ ทั้งตรงนี้ เรามาจัดโปรกันอยู่ที่ 35,000 นะคะ ลูกค้า นะคะ 35,000 ชุดนี้ลูกค้าจะได้ไปอยู่ที่37แผ่นเลยนะคะ ลูกค้า ราคาก็จะตกอยู่ที่ยกละ 10,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้า ไม่ถึง 12,000 นะคะ ลูกค้านะ หมื่นนิดๆนะคะ โอเคนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจต้องการไม้ ตะแบกไปทำพื้นบ้านนะคะ สวยๆหน้าใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า หน้า9หน้า10หน้า11หน้า12เลยนะคะ หน้าใหญ่มากๆนะคะ ลูกค้านะ จัดกันได้เลยนะคะสำหรับไม้ตะแบกนะคะ โทรหานิชาได้นะคะ 0640071199 นะคะ ติดตามนิชาได้ทุกช่องทางนะคะ ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นเฟซนะคะ LINE เพจนะคะ TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ ลูกค้านะ ติดตามได้ทุกช่องทางนะคะ สำหรับไม้สวยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นิชาด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาด เวลามีไม้สวยๆนะคะ ลูกค้านะคะ ชุดนี้จัดกันไปได้เลยนะคะ 35,000นะคะ ตกยกละ 10,900นะคะโหถูกมากนะคะ ถูกมากๆสำหรับไม้ ระดับนี้เลยนะคะ เอาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็สวยทุกแผ่นด้วยดูหน้าไม้นะคะ เต็มทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าเต็มๆอย่างนี้เลยนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ จัดได้รีบจัดเลยนะคะ ลูกค้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายนะคะ ลูกค้า